กรุงเทพมหานครเตรียมพร้อมเฝ้าระวังน้ำเจ้าพระยาหนุนสูง วันนี้ 23 กันยายน 2566 นายสุราษฎร์ เจริญชัยกุล ผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า จากการที่กรมชลประทานแจ้งเตือน 7 จังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยาเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำริมฝั่งเจ้าพระยากรุงเทพมหานครได้มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อวิเคราะห์ติดตามคาดการณ์สภาพอากาศ ปริมาณฝน และปริมาณน้ำรวมถึงการบริหารการจัดการน้ำในลุ่มเจ้าพระยาและลุ่มน้ำอื่นๆในการระวังเพื่อที่จะลดผลกระทบและความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชน สำหรับการเตรียมความพร้อมนะคะรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้กำชับให้จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตามจุดอ่อนหรือจุดเสี่ยงน้ำท่วมรวมทั้งได้จัดเตรียมความพร้อมอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆหากเกิดเหตุกรณีฉุกเฉินสามารถจัดส่งเจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการแก้ไขและช่วยเหลือได้ในทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ในส่วนของแนวป้องกันตนเองนะคะบางแห่งที่จะมีระดับของแนวคันกั้นน้ำต่ำและไม่มีความมั่นคงแข็งแรงหรือแนวฟันหลอปัจจุบันนะคะได้มีการจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการเรียงกระสอบทรายเพื่อเสริมความสูงของแนวคันกั้นน้ำกับเสริมความมั่นคงแข็งแรงเพื่อให้สามารถป้องกันน้ำเหนือหลากและน้ำทะเลหนุนสูงได้อย่างปลอดภัยไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ใกล้เคียง คาดว่านะคะจะดำเนินการแล้วเสร็จประมาณกลางเดือนตุลาคมนี้พร้อมทั้งมีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบติดตามและเฝ้าระวังในช่วงก่อนเวลาที่น้ำจะขึ้นทุกวันตามจุดต่างๆโดยเฉพาะจุดที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำรวมถึงการตรวจสอบนะคะเครื่องสูบน้ำที่ได้มีการติดตั้งไว้แล้วตามบ่อสูบน้ำต่างๆแนวริมแม่น้ำเจ้าพระยาทุกจุดเพื่อให้มีความสามารถในการใช้งานได้ทันทีนอกจากนี้ค่ะก็ยังได้มีการจัดเตรียมกระสอบทรายเปล่าที่พร้อมใช้งานอีก 355,000 ใบและมีแผนในการจัดซื้อกระสอบทรายเปล่าในปีนี้อีกประมาณ 1,200,000 ใบนะคะซึ่งคาดว่าจะมีกระสอบทรายเปล่าที่จะใช้งานทั้งหมด 1,555,000 ใบ สำหรับชุมชนที่อยู่นอกแนวป้องกันน้ำท่วมต้องติดตามสถานการณ์น้ำเหนือเวลาน้ำขึ้นเต็มที่ในแต่ละวันอย่างใกล้ชิดบางชุมชนอาจจะได้รับผลกระทบเรือวิ่งผ่านที่อาจจะใช้ความเร็วและทำให้เกิดแรงขึ้นกระทบพื้นบ้านกรุงเทพมหานครได้มีการประสานขอความร่วมมือไปยังกรมเจ้าท่าช่วยตรวจสอบพร้อมกำชับและใช้มาตรการเรื่องการเดินเรือเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับบ้านเรือนของประชาชนดังกล่าวต่อไป